สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหุ้นรู้งี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบ โห หลายคนน่าจะตาลุกวาวเลย นั่นก็คือกองทุน ETF ที่จ่ายปันผลสูงๆ ระดับ 10% up เฮ้ย มันมีจริงเหรอ แล้วเบื้องหลังมันเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันครับแต่ก่อนจะไปลุยกันเต็มที่นะครับ ขอเบรกแป๊บหนึ่งเพื่อย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะ ว่าเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเป็นแค่การให้ข้อมูลนะฮะเพื่อการศึกษาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ การตัดสินใจลงทุนเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของแต่ละคนเลยนะ โอเคครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคำถามที่ผมว่านะ มันต้องค้างคาใจใครหลาย ๆ คนอยู่แน่ ๆ เลยก็คือ เฮ้ย เป็นไปได้จริงดิ ที่จะได้เงินปันผลเกิน 10%ทุกปีเลยนะ แถมสม่ำเสมอด้วย แล้วถ้ามันทำได้ มันต้องทำยังไงอะโอเค มาถึงคำตอบกันเลยดีกว่า คำตอบก็คือ เป็นไปได้ครับ แต่มันไม่ได้มาฟรีๆนะ ไม่ใช่ของที่ได้มาง่าย ๆ หรือไม่มีความเสี่ยงเลย คือผลตอบแทนที่มันสูงปรี๊ดขนาดนั้นนะครับ มันมักจะมาจากสิ่งที่เรียกว่ากลยุทธ์พิเศษ ซึ่งแน่นอน พอพูดคำว่าพิเศษปุ๊บ มันก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงเฉพาะตัว ที่เราต้องไปทำความเข้าใจมันให้ดีมากๆเลย แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดตัว 3 ผู้ท้าชิงบนสังเวียน ETF ปันผลสูงกันครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็ใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันออกไปเลยนะ เพื่อที่จะสร้างผลตอบแทนระดับนั้นให้ได้ มาดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่
อ่ะ มาดูภาพรวมของผู้ท้าชิงทั้ง 3 บนหน้าจอนี้กันก่อนเลยนะครับ ตัวแรก QYLD นี่ใช้กลยุทธ์ Covered Calls บนดัชนี NASDAQ 100 ผลตอบแทนล่าสุดเนี่ยก็ประมาณ 12.1%เลยนะ ต่อมาคือ OMAH น้องใหม่ไฟแรงตั้งเป้าไว้สูงลิ่วถึง 15%เลยทีเดียว และสุดท้ายคือ SDIV ครับ เป็นสายลงทุนในหุ้นปันผลสูงทั่วโลก ตัวนี้ยิวอยู่ที่ประมาณ 9.5%ถึงจะไม่ถึง 10 แต่ก็ถือว่าสูงมากๆ และน่าสนใจ เราเลยจับมาเทียบให้ดูกันในวันนี้ครับ
โอเค มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับชื่อนี้ดีที่สุดแล้วล่ะ นั่นก็คือ QYLD ครับ ดาวเด่นสายเทคที่ผูกชีวิตตัวเองไว้กับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี
แล้ว QYLD มันทำงานยังไง กลยุทธ์หลักของมันก็คือการทำ covered calls บนหุ้นในดัชนี NASDAQ 100 ครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบบ้านๆเลยนะ ให้ลองนึกภาพตามนะครับว่าเหมือนเรามีหุ้นอยู่ แล้วเราก็ปล่อยเช่าสิทธิ์ในการซื้อหุ้นของเราเนี่ยให้คนอื่น ซึ่งไอ้เงินค่าเช่าที่เราได้มาที่เขาเรียกว่าพรีเมียมเนี่ยแหละครับ คือที่มาของเงินปันผลรายเดือนที่สูงปรี๊ดของกองทุนนี้เลย
ทีนี้มาดูจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือข้อดีกับข้อเสียครับ จุดเด่นที่ชัดเจนสุด ๆ ของ QYLD ก็คือการจ่ายปันผลที่สูงมาก แล้วก็จ่ายทุกเดือนด้วย เหมาะสุด ๆสำหรับคนที่อยากได้กระแสเงินสดเข้ามาเรื่อย ๆ แต่ข้อควรระวังที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือกลยุทธ์แบบนี้มันจะไปจำกัดโอกาสทำกำไรของเราครับ ถ้าเกิดตลาดหุ้นมันเป็นขาขึ้นแรงๆอะนะ พูดง่ายๆคือเราอาจจะตกรถได้นั่นเองครับ แล้วก็อีกเรื่องเงินปันผลบางส่วนเนี่ยมันอาจจะเป็น return of capital หรือการคืนเงินทุนของเราเอง ซึ่งมันก็จะมีผลเรื่องภาษีที่แตกต่างออกไปอีกครับ
ไปกันต่อเลยครับ ผู้ท้าชิงคนต่อไป เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาหมาดๆแต่ก็สร้างเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยนะ นั่นก็คือ OMAH ครับผม
จุดขายของ OMAH นี่ชัดเจนมากครับ คือการตั้งเป้าจ่ายปันผลที่สูงมาก ๆ ถึง 15%ต่อปี โห แล้วทำยังไง คือกลยุทธ์ของกองนี้เนี่ยเขาจะไปลงทุนในหุ้นสไตล์เดียวกับพอร์ตของ Berkshire Hathaway ของปู่ Warren Buffett แล้วก็ใช้ออปชันเข้ามาช่วยเสริมอีกที เพื่อปั๊มรายได้เพิ่มเติมขึ้นไปอีก
แต่ประเด็นสำคัญของตัวนี้ก็คือเป้าที่สูงขนาดนั้นน่ะ มันก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงที่เราต้องชั่งใจดูดีๆนะครับ OMAH เนี่ยเป็นกองทุนที่ยังใหม่มากๆ เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานเท่าไหร่ทำให้ยังไม่มีประวัติผลงานในอดีตย้อนหลังให้เราได้ดูกันยาวๆเลย แล้วก็การใช้ options เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่อาจจะไปกระทบกับมูลค่าของกองทุนได้เหมือนกันครับ
และแล้วก็มาถึงผู้ท้าชิงคนสุดท้ายของเราในวันนี้ครับ เขามีฉายาว่านักล่าปันผลโลก นั่นก็คือ SDIV นั่นเอง
กลยุทธ์ของ SDIV นี่ต้องบอกว่าตรงไปตรงมามาก ๆ ครับ คือออกไปสแกนหาหุ้นเลย เอาที่จ่ายเงินปันผลสูงที่สุด 100 อันดับแรกจากทั่วทุกมุมโลก แล้วก็จับมารวมกันไว้ในกองทุนนี้เลย กลายเป็นพอร์ตที่เน้นการจ่ายปันผลแบบสุด ๆ ไปเลย
และสไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดเลยครับว่า ถึงแม้ SDIV จะกระจายการลงทุนไปทั่วโลกก็จริงนะ แต่มันก็มีความเสี่ยงเฉพาะตัวของมันอยู่ดีครับ นั่นก็คือการที่มันไปกระจุกตัวอยู่ในหุ้นประเภทเดียวกันเป๊ะๆเลย คือหุ้นปันผลสูง ซึ่งหลายๆ ครั้งเนี่ยมันก็เป็นหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะทำให้ราคาของกองทุนนี้อาจจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้มากกว่าตลาดโดยรวมครับ
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราส่องผู้ท้าชิงทั้ง 3 ตัวไปแล้วเนี่ย ก็มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดกันแล้วครับ นั่นก็คือบทสรุปว่าเราต้องรู้อะไรบ้าง ต้องคิดอะไรให้ดีๆ ก่อนที่จะตัดสินใจลงเงินกับ ETF ประเภทนี้
นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับ ขอให้จำประโยคนี้ไว้ในใจเลยนะ ยิวสูงไม่ได้แปลว่าปลอดภัยนะครับ ตัวเลขผลตอบแทนที่มันดูสวยหรูเนี่ยมันไม่ได้การันตีเลยนะครับว่าการลงทุนนั้นจะไม่มีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก่อนจะตัดสินใจลงทุนใน ETF ที่จ่ายปันผลสูงๆ แบบนี้ นี่คือลิสต์ที่ต้องเช็คเลยครับ 1. ไอตัวเลข yield ที่เราเห็นว่ามันสูงๆเนี่ย บางทีมันอาจจะสูงเพราะราคาของกองทุนมันตกลงมาก็ได้นะ ต้องดูดีๆ 2. ต้องทำความเข้าใจกลยุทธ์และความเสี่ยงของแต่ละกองให้ทะลุปรุโปร่งเลย 3. เรื่องภาษีก็สำคัญมากนะฮะ และสุดท้ายควรมองว่ากองทุนประเภทนี้เป็นแค่ส่วนเสริมของพอร์ต เป็นส่วนเล็กๆ เพื่อเพิ่มกระแสเงินสดเท่านั้น ไม่ใช่การลงทุนหลักที่เราจะเอาเงินทั้งหมดไปทุ่มกับมันนะครับ
และสุดท้ายจริง ๆ ครับคำถามที่สำคัญที่สุดเลยที่แต่ละคนต้องกลับไปตอบตัวเองให้ได้ก็คือสำหรับเป้าหมายของเรา และระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เนี่ยผลตอบแทนที่มันสูงขนาดนี้มันคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่เราต้องแบกรับจริง ๆ หรือเปล่าคำตอบนี้ไม่มีใครบอกได้ดีเท่ากับตัวเราเองแล้วล่ะครับ ลองเอาข้อมูลวันนี้ไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ